สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตัง อาเสวนาจะพารานังปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปัญจวินิโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทาราสะสังคโหอนาคุราจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจายาตากานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัสสปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจานิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเรนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจัสสตาสัมมนานันจะทัสสนังกาเรนะธัมมัสสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมหมาจริยัญจะอริยสัจจานัทัสสนังนิพพานัสสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนกัมปติอโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานาสัพพธรรมปราชิตาสัพพทาโสทิงคัจฉันติ ตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปะนีตังนาโนสมังอติตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุพยังวิราคังอมตังปะนีตังยถาชคาสักยมุนิสมาหิโตนะเตนะธเมนะสมาธิกินจิ อิทัมปิธเมรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุเยปุคราอัฏฐสตังปัสสทาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยสุขตัสสะ สาวกาเอเตสุทินนานิมหภรานิธัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุเยสุปยุตตามรสาคันเหนานิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไคหารธามุทานิพุติงพุนชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนาปีชาวิรุณหิชันทานิพันติทีรายธายัมปฏิโพอิทัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปัชชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอปชิตังกะยิราตถาโรปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตารหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมาปรายมาอิติกิรายมาปิตกสัมปทาเนนะมา ตกกะเหตุมานายคเหนะมาอาการปาริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานาคันติยามาภาปารูปตายมาสมโนโนคารุยะธาตุเมเหตนาวาชเนยธาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวินยูครหิตาอิเมธัมมาสัมมัตตาสมาธินาหิตายะทุกขายะสังวัตันติอาถาตุเมเห ปาชาหยาถายะธาตุมเหตนาวาชเนยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมานวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอาถาตุเมเหอุปสัมปัชชาวิหารยาธาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตามาปามายุงชรูปานิตัสสานสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวาหานิ อุปนิยติชีวิตามาปามายังชรูปานิตัสสานสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนโลกามิสังปัจจเหสันติเปโคโยธากายเยนะสังยโมวาจายาอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายาโหติยังชีวมาโนปกาโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นาทุคติงคจติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอาถานิพินทติทุเขสามะโคยสุติยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิพินทติทุเขสามะโคยสุติยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติยถานิพินทติทุเขสามะโคยสุติยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายเมธาเวตังคันหยะปัณณกังปาหุเวสรนังยันติปภาตานิวนานิจาอารามโลคเจตยานิมนุสสาพยตชิตา เนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติโยจัพพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจติกัมมังอริยัญจะทังคิกังทุกขุปัสสมคามินังเอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติ สาธุ